สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ลางบอกเหตุ สัตว์ตัดหน้ารถ เชื่อว่ามีลาภใหญ่ คลิปนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของสัตว์ที่วิ่งตัดหน้ารถเราค่ะ บอกได้นะคะ มันเป็นลางบอกเหตุดีเหตุร้าย เป็นความเชื่อโบราณกันค่ะ อีกหนึ่งความเชื่อโบราณที่ในปัจจุบันยังมีการกล่าวถึงนั่นก็คือ เมื่อขับรถอยู่แล้วมีสัตว์ตัดหน้ารถ ก็จะหมายถึงลางบอกเหตุต่างๆ เช่น งูเลื้อยตัดหน้ารถ เชื่อว่าจะโชคดี มีโชคลาภในเรื่องของเงินทอง ตัวเงินตัวทองตัดหน้ารถ เชื่อว่าจะหมดเคราะห์ หายเจ็บป่วย แต่ก็อาจจะเป็นทุกขลาภ เพราะจะต้องมีเรื่องให้เสียเงินนะคะ นอกจากสัตว์ชนิดต่างๆ เชื่อว่าเป็นลางบอกเหตุแล้ว ตามความเชื่อโบราณ ยังกล่าวรวมไปถึงลักษณะของสัตว์ที่ตัดหน้าระหว่างเดินทางด้วยค่ะ ว่ามาในรูปแบบไหน ซึ่งก็จะมีทั้งลางดีและลางร้าย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันที่สัตว์วิ่งผ่านหน้าจากขวามาซ้าย เชื่อว่าไม่ดีค่ะ ไม่ควรที่จะเดินทางต่อ แต่ถ้าหากสัตว์วิ่งจากซ้ายไปขวา เชื่อว่าเดินทางไปแล้วจะมีโชคลาภนะคะ หากว่าสัตว์วิ่งนำหน้าไป ดีมากๆค่ะ จะชนะศัตรูทั้งหลายได้ ในกรณีที่สัตว์วิ่งจากหน้าเลยไปข้างหลัง หมายความว่าให้หยุดเดินทางชั่วครู่นะคะ แล้วค่อยเดินทางต่อแล้วจะมีลาภเกิดขึ้นค่ะ หากกรณีที่สัตว์วิ่งมาชนด้านหน้า แนะนำให้เลี่ยงลงข้างทางก่อนนะคะ แล้วค่อยเดินทางต่อ แล้วจะได้ลาภสมใจนึกค่ะ ในกรณีที่สัตว์วิ่งมาชนด้านขวา แนะนำให้เดินทางช้าๆ หรือแวะพักระหว่างทางก่อน จึงค่อยเดินทางต่อแล้วจะมีลาภค่ะ หากสัตว์มาชนด้านซ้าย หมายความว่าให้เอ่ยปากฟาดเคราะห์กับแม่ธรณีก่อน แล้วจึงค่อยเดินทางต่อ เชื่อว่าจะมีเทวดามาคุ้มครอง ให้พ้นจากอันตรายได้นะคะ และก็กรณีสุดท้ายค่ะ หากสัตว์มาชนโดยไม่ทราบทิศ ให้บริกรรมแต่คำดี แล้วจึงค่อยเดินทางต่อ เชื่อว่าจะมีลาภได้ตามสิ่งที่ปรารถนาไว้นะคะ ยังไงก็ตามค่ะ หากเป็นในเรื่องของการเดินทางที่ต้องใช้รถยนต์เป็นพาหนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ การเตรียมสติ เตรียมร่างกาย แล้วก็อย่าลืมเช็คสภาพรถยนต์ให้พร้อม ก่อนออกเดินทางกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดลางบอกเหตุ เมื่อสัตว์วิ่งตัดหน้ารถของเรานะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ